เสนอวันที่สิงโตผจญโลกเมมฟิสเดอปายเรื่องราวของเมมฟิสเดอปายหากเปรียบเป็นเครื่องเล่นในสวนสนุก ก็ต้องบอกว่ามีไทม์ไลน์ฉวัดเฉวียนไม่ต่างอะไรกับรถไฟเหาะเริ่มจากการที่โตมาในอะคาเดมี่ของ PSV ไอน์โฮเฟนซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของประเทศ แล้วก็สร้างผลงานได้โดดเด่น ตั้งแต่อายุประมาณ 18 ปี จนพอเข้าช่วงอายุ 21 ก็ได้มีโอกาสย้ายมาร่วมทีมระดับโลก อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยูโรปี 2020 นี้นะครับ มั่นใจได้กับ 73 ตัวชัวร์จริง อยู่ในคอมเมนต์ที่คุณเห็น ตอนที่เขาย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงเมมฟิสเดอปายได้รับความไว้วางใจ มาถึงขั้นที่เสื้อเบอร์ 7 อันเป็นเบอร์ระดับตำนานของสโมสร ได้รับการปักชื่อของเขา มันยิ่งเป็นหลักฐานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังกับตัวเขาไว้มากขนาดไหน นอกจากเมมฟิสเดอปายยังถือเป็นแข้งจาก PSV คนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ที่ย้ายมาการปักชื่อของเขา มันยิ่งเป็นหลักฐานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังกับตัวเขาไว้มากขนาดไหน นอกจากเมมฟิสเดอปายยังถือเป็นแข้งจาก PSV คนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ที่ย้ายมาจาก PSV มาร่วมทีมปีศาจแดง โดยที่ 3 คนก่อนหน้าเขาต่างก็ประสบความสำเร็จในโรงละครแห่งความฝันทุกคน ตั้งแต่รุ่นของยาฟสตัมรุดฟานนิสเตลรอย และพาร์คจีซอง แต่กลายเป็นว่าโรงละครแห่งความฝันของ 3 คนก่อนหน้า ดันเปลี่ยนเป็นโรงละครแห่งความฝันร้ายสำหรับเมมฟิสเดอปาย เขาได้เล่าเรื่องนี้ผ่านสื่อเดอะไทม์ว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่ที่อังกฤษ
นี่
มันเป็นเรื่องที่โทษใครไม่ได้
เปื้อนเห็นไหมนะ
เขายอมรับว่าเขามุ่งมั่นมากเกินไปจนทุกอย่างนั้นผิดเพี้ยนเขากดดันตัวเองมากเกินไปเพราะต้องการสร้างความประทับใจให้ทุกคนเห็น
น่ะตีนเปื้อนนะบีมันเครียดอะไรติดตีนไม่รู้ว่าสีดำ
และยังคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในหัวใจจนยุ่งเหยิงไปหมด จนสุดท้ายก็ทำให้เขาแทบไม่มีที่ยืนในทีมของหลุยส์ฟานกัลจนมาถึงยุคของโจเซ่มูรินโญ่โดยมีประเด็นสำคัญอีกเรื่อง นั่นคือการทำตัวแบบ high profile ซึ่งสวนทางกับผลงานที่เข้าข่าย low perform ของเขา ตรงจุดนี้เมมฟิสเดอปายบอกว่าเขาไม่ได้ทำเพราะว่าอยากเด่น อยากดัง แต่มันคือตัวตนของเขา
อยากกินอีกแล้ว
บางครั้งเวลาคุณเล่นไม่ดี
แม่งอยากกินทั้งคืนอ่ะเห็นใครอยากกินก็อยากกิน
หลายคนอยากให้คุณหดหัวอยู่แต่ในบ้าน แต่นั่นไม่ใช่ผม เพราะผมยังใช้ชีวิตปกติของผมในทุกวัน ตอนนั้นผมอายุ
รองเท้าไม่ใส่
21-22 ปี ผมเป็นเช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวทั้งโลกที่กำลังแสวงหาว่าชีวิตคืออะไร ซึ่งก็ด้วยชุดความคิดแบบนี้ของเขา ที่ส่งให้เขากลายเป็นเหยื่อแสนโอชา ของสื่อแดนการขุดคุ้ยนักฟุตบอล มาชำแหละลงหน้าหนังสือพิมพ์ และถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่เมมฟิสเดอปายได้ถูกถามว่าที่ชีวิตนักฟุตบอลของเขาล้มเหลวกับแมนยูไนเต็ดเพราะสื่อมีส่วนทำด้วยใช่ไหมคำตอบที่ได้รับมันก็แปลกครับ
บีมันไข่เค็มกับไข่ลูก
เพราะเขาเลือกจะบอกว่า ไม่ใช่ความผิดของใครเลย
เข้าไปเมีย
สื่อก็ไม่ผิดเพราะสื่อไม่ได้เป็นเครื่องกำหนดแนวทางการเล่นของผมในสนาม รวมถึงสโมสรเองก็ไม่ได้ปฏิบัติกับผมแบบผิดๆ ในปี 2017 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกจะขายเมมฟิสเดอปายออกไปให้กับโอลิมปิกลียง เห็นได้ชัดว่ายังมีความหวังแบบลิบหลี่หลงเหลืออยู่เล็กน้อยในสัญญาที่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ทำไมไม่เข้าไปข้างในวะฮะ โอ้ดูโคตรเปื้อนเลยนะ
สามารถจะซื้อตัวคืนได้ในระยะเวลาและจำนวนเงินที่ตกลงกัน สิ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือ ในวันที่เมมฟิสเดอปายเก็บข้าวของจากสโมสรเขาได้พูดกับโจเซ่มูรินโญ่เพียงสั้นๆว่า
ไป
หลังจากนี้ผมสัญญาว่าคุณจะได้เห็นผมอยู่ที่จุดสูงที่สุดของวงการ อาจจะฟังเหมือนเป็นคำพูดของเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมครับ
หอนะ หมูสับออกมาเหรอ
แต่ลึกๆ ในใจของเมมฟิสเดอปาย
อืมหอมเลยอ่ะ
สิ่งที่เขาพูดไป มันไม่ใช่เกิดจากความจองหองหรือว่าอาฆาต
ทำไมมันเด้งมาของหนู
หากแต่เกิดจากความมั่นใจในตัวเอง
มีเห่าไหม
เกิดจากความรู้ในศักยภาพของตัวเองดี
ไม่มีเนี่ย
ว่าสามารถจะก้าวไปได้ไกลขนาดไหน
หนูมีเห่าน่าดีกว่า
ช่วงเวลาร้ายๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างให้กับเมมฟิสเดอปายได้เติบโตมากขึ้น เขาได้เรียนรู้เกมการเล่น และพัฒนาการเล่นของตนเอง แต่ไหนแต่ไรมาเมมฟิสเดอปายเป็นคนเช่นนี้เสมอ เขาขยันซ้อมแม้กระทั่งตอนอยู่แมนยูที่มี session ซ้อมพิเศษกับไรอันกิกเสมอ แต่ผู้คนไม่เคยมองผ่านเข้ามาเห็น เนื่องจากพบเจอแต่ภาพลักษณ์ของเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบแฟชั่นและรถยนต์ แต่รถไฟเหาะที่กำลังดิ่งหัวลงของเขา ได้เวลาเชิดหัวขึ้นสู่ฟ้าใหม่อีกครั้ง เมื่อเขาได้เล่นกับลียง เมมฟิสเดอปายใช้เวลา 3 ปี เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากเด็กหนุ่มที่คิดน้อย กลายมาเป็นผู้ใหญ่ที่โตกว่าอายุ ก่อนจะได้รับความไว้วางใจ ให้สวมปลอกแขนกัปตันทีม เมื่ออายุ 26 ปี ควบคู่ไปกับผลงานในสนาม ที่เขากลายเป็นหัวใจในเกมรุกของทีม เขาเล่าว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ถือเป็นสิ่งดี ผมไม่ได้โทษใคร เพราะสิ่งที่ผมทำก็แค่การเรียนรู้ที่จะหลับตาและปิดหูเสียบ้าง รอยต่อของเวลายังสร้างให้เขาได้มองเห็นชีวิตรอบข้างมากขึ้น และตั้งมูลนิธิเมมฟิสเดอปายขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ประสบปัญหาหูหนวก และตาบอดในแอฟริกาและฮอลแลนด์ นี่คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาในช่วงระยะเวลาไม่ถึง 10 ปี จากการเป็น wonderkid ของฮอลแลนด์และไปตกระกำลำบากที่อังกฤษ ก่อนจะกลับมาชุบตัวเองขึ้นใหม่ที่ฝรั่งเศส และเวลานี้เขาค้นพบการผจญภัยครั้งใหม่ในอีกระดับของการแข่งขัน เมื่อตกลงย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และการเป็นตัวของตนเองที่มองเห็นคนรอบข้างมากขึ้น จึงพอจะมั่นใจได้ว่าเมมฟิสเดอปายนั้น พร้อมแล้วกับความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิตจะว่าไปแล้ว ชีวิตของเขาก็เหมือนกับรอยสักหน้าสิงโต บนแผ่นหลังของเขานั่นแหละครับ สิงโตข้างหลังผมเนี่ยเหรอ มันคือตัวผมเอง ผมเชื่อและรู้สึกว่าผมคือสัตว์ป่า ผมเกิดมาท่ามกลางอันตราย และเติบโตมาในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น สิงโตต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในป่ากว้างใหญ่ มีบาดแผลจากการเหยียบย่ำมามากมาย และเมื่อถึงวันที่สิงโต ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างมาได้ มันจะได้นั่งบัลลังก์ของเจ้าป่าอย่างสง่างาม วันนี้สิงโตนามว่าเมมฟิสเดอปายกำลังออกไปผจญโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และอย่าลืมครับ ยูโรปี 2020 นี้มั่นใจได้กับ 73 ตัวชัวร์จริง อยู่ในคอมเมนต์ที่คุณเห็น เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
กินไข่